ลิขิตเอกมงคลเป็นพระเอกยอดนิยมยุค แปดสิบ และช่วงกลางยุค เก้าสิบ เป็นนายแบบชื่อดังระดับได้รางวัลจากนิตยสารแฟชั่นแนวหน้าของไทยเล่นหนังเล่นละครมามากก็มีเหตุให้เขาต้องพาตัวเองออกจากวงการและไม่คิดหวนกลับมาอีกเลย เส้นทางชีวิตบนถนนมายาของพระเอกเจ้าเสน่ห์คนนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เขาเข้าสู่วงการนายแบบเดินแบบแฟชั่นโชว์ถ่ายแบบนิตยสารและเริ่มมีผลงานโฆษณาตามสื่อต่างๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ชิมลางเล่นละครครั้งแรกในบทนักแสดงสมทบเรื่องจดหมายจากเมืองไทยทางช่องเจ็ดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาประสบความสำเร็จในวงการแฟชั่นโดยได้รับตำแหน่งนายแบบยอดนิยมจากนิตยสารแพรวและแพรวสุดสัปดาห์ครับหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลได้สอนการแสดงให้เขาและปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี่เองครับเขาได้เล่นหนังถึงสามเรื่องด้วยกันคือเรื่องปอลอผมรักคุณเล่นคู่กับอรพันธ์พานทองเฮฮาเมียนาวีและเรื่องเพลิงพิศวาสเรื่องเพลิงพิศวาสของหม่อมน้อยนี่เองครับที่ทำให้ลิขิตเอกมงคลมีชื่อเสียงดังเปรี้ยงปร้างกลายเป็นพระเอกที่มีกระแสมาแรงหล่อเหลามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ลิขิตเป็นหนึ่งในสิบนายแบบยอดนิยมที่ประกาศผลโดยนิตยสารแพรวและแพรวสุดสัปดาห์ครับหม่อมน้อยสนับสนุนให้ลิขิตไปลองเทสหน้ากล้องเพื่อเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของค่ายสหมงคลฟิล์มที่กำลังเตรียมสร้างหนังไทยอย่างจริงจังหลังจากเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายหนังต่างประเทศมาหลายปีลิขิตได้เซ็นสัญญากับค่ายสหมงคลฟิล์มถึงสามปีด้วยกันครับ คนที่รับช่วงปั้นต่อจากหม่อมน้อยก็คือคิดสุวรรณสอนผู้กำกับหนังชื่อดังหวังจะปั้นให้ลิขิตเป็นดาวดวงใหม่ของวงการให้ได้ซึ่งเรียกยุคนี้ว่ายุคปฏิวัติหนังไทยของสหมงคลฟิล์มชื่อจริงของลิขิตเอกมงคลคือลิขิตสุกเกษมพอย้ายมาสังกัดกับสหมงคลฟิล์มได้เปลี่ยนชื่อเป็นลิขิตเอกมงคลนามสกุลเอกมงคลนี้คำว่าเอกแปลว่าหนึ่งซึ่งหมายถึงพระเอกเบอร์หนึ่งของค่ายส่วนมงคลคือสหมงคลฟิล์มค่ายที่เขาสังกัดนั่นเองครับถ้ายุคหนึ่ง จี เอ็ม เอ็ม Grammy คือค่ายเพลงคู่แข่งกับ อาร์ เอส ยุคนั้นสหมงคลฟิล์มก็คือค่ายหนังคู่แข่งของ Five Star Production เช่นกัน ลิขิตเอกมงคลมีผลงานหนังอย่างต่อเนื่องครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เล่นละครเวทีกับหม่อมน้อยเรื่องเทพธิดาบาร์ยี่สิบเอ็ดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เล่นละครเวทีเรื่องแม่เบี้ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลิขิตเอกมงคลเป็นสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจจังหวัดอ่างทองครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับตุ๊กตาทองสาขาดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องครั้งเดียวก็เกินพอและมาได้อีกครั้งสาขาเดียวกันในปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสี่ จากเรื่องขยี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นพระเอกละครเต็มตัวเรื่องจำเลยรักเล่นคู่กับสาวิตรีสามิภักดิ์ออกอากาศทางช่องเจ็ดเป็นละครที่ดังมากครับ ละครดังๆที่ยังประทับใจผู้ชมมีมากมายหลายเรื่องครับเช่นเรื่องเฉลยศักดิ์นางทาสสารวัตรใหญ่เสราดารันส่วนใหญ่เล่นให้ทางช่องเจ็ดสีมีอยู่สองเรื่องเท่านั้นครับที่เล่นให้กับช่องอื่นคือเรื่องท่าฉลอมทางช่องเก้าเรื่องสายน้ำไม่เคยหลับทางช่องสามกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอันเป็นเหตุให้พระเอกหล่อเหลาเจ้าเสน่ห์คนนี้ต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยด่วนและส่งผลกระทบต่องานแสดงของเขาเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ลิขิตเอกมงคลตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคงูสวัดและตอนนี้กำลังลุกลามใกล้ดวงตาเข้ามาแล้วต้องรีบเข้ารับการรักษาและศัลยกรรมอย่างรอไม่ได้และหลังการรักษาผลปรากฏว่าใบหน้าของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและหลังเล่นละครเรื่องเจ็ดพระกาฬทางช่องเจ็ดเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว ลิขิตเอกมงคลก็ออกจากวงการทันที ลิขิตเอกมงคลชื่อเล่นว่าแด็กซ์เกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด เป็นชาวอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเคยสอบติดตำรวจที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานแต่ตาบอดสีเลยพลาดไปจึงหันมาเรียนรัฐศาสตร์ที่รามคำแหงจนจบปัจจุบันแด็กลิขิตเอกมงคลอายุ หกสิบห้า ปียังครองโสดครับเขาดูแลแม่และกิจการของครอบครัวเป็นอย่างดีนั่นก็คือร้านขนมจีนเส้นสดแม่สงวนและผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวอีกทั้งยังมีสมุนไพรช่วยในเรื่องสมรรถภาพทางเพศของท่านชายอีกด้วย ถึงวันนี้แฟนๆยังรอให้เขากลับมารับงานแสดงอีกครั้งด้วยความคิดถึง